ไม่สืบนะคะ เพราะว่าคือเราอ่ะพอจะรู้ว่าเขาชอบอะไรที่แบบเห็นบ่อยๆเลย
เออ
เห็นประจำอยู่แล้ว ใช่
คือรู้ใจเขาอยู่แล้วว่าเขาชอบอะไร
หนูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะชอบไหม แต่ว่าคิดว่าสิ่งเนี้ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่เขาใช้บ่อยอ่ะ
มุกดาค่ะใกล้ถึงวันเกิดคุณเข้มเขาแล้วยังไงดีคะเราอ่ะคิดหนักเลยไหมคะ
ค่ะ ทำไมต้องคิดหนักอ่ะ
ของขวัญเขาไงเธอ
ก็คิดไม่หนักค่ะ ก็ พอจะเดาได้ว่าเข้มเขาใช้อะไรบ่อย
อืม
คือมีในใจแล้วเหรอมุก
ๆ มีในใจแล้วค่ะ
อุ้ย
เป็นอะไรครับ
เอ้าบอกตรงนี้เลยเหรอ
คิดนาน
อ้าวเหรอ ถ้าไปเซอร์ไพรส์เขา
<laughs>
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
คิดนานไหมคะสำหรับของขวัญชิ้นนี้
ก็ไม่นานค่ะ เข้มเขาก็คือเขาจะมีของหลาย
อืม
ๆ อย่างที่เขาจะ ใส่บ่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็พอจะเห็นเราก็คิดว่าน่าจะเป็นอันนั้นแหละ
ต้องแอบไปสืบมาก่อนไหมว่าจะต้องเป็นอะไรดีอย่างเงี้ย
ไม่สืบนะคะ เพราะว่าคือเราอ่ะพอจะรู้ว่าเขาชอบอะไรที่แบบเห็นบ่อย ๆ เลย
เออ
เห็นประจำอยู่แล้ว ใช่
คือรู้ใจเขาอยู่แล้วว่าเขาชอบอะไร
หนูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะชอบไหม แต่ว่าคิดว่าสิ่งเนี้ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่เขาใช้บ่อยอ่ะ
พอจะใบ้ได้ไหมว่ามันคืออะไรของใช้เครื่องประดับหรืออะไร
รู้สิ
<laughs>
ถ้าใบคือรู้เลยเหรอ
ก็คงเป็นเครื่องประดับ
อ๋อราคายังไงบ้างคะ
อ๋อ
สมน้ำสมเนื้อไหมคะ
เขาอะ <laughs> สมน้ำสมเนื้อไหม ก็ประมาณนึงก็กำลังสวยงามค่ะ
อืม
ไม่มากไม่น้อยเกินไป
คือเขาเปย์เราหนักมากกว่าหน้านี้คือครั้งนี้เราก็ต้องเปย์เขาหนักพอสมควรใช่ไหมหรือยังไง
เราต้องทับถมแล้วค่ะ
<laughs>
เราต้องทับถมกันว่าใครจะให้มากให้น้อยก็คือหนูเนเอาเป็นว่าเน้นว่าเราชอบแล้วเราคิดว่า
อืม
เขาใส่เราสวยแล้วกันค่ะ
อืมอืม
เขาจะรู้ไหม เขาจะไม่รู้ใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้
เขาไม่รู้เขากลับแล้ว
อ้าว
เขากลับไปแล้ว
เขากลับไปแล้วเขาไม่รู้รอบ
โอเค
จะมอบให้เขาวันไหนคะ
ถ้าวันที่ 21 มีโอกาสได้ไปก็คงได้วันนั้นค่ะ
ก็แสดงว่ามีลุ้นใช่ไหมว่าในงานแฟนมีตของเข้มคุณมุกดาจะเข้าไปเซอร์ไพรส์
เรามาดูเวลากันอีกทีค่ะ
เออแต่ถ้ามีโอกาสหรือมี
<laughs>
จังหวะก็อาจจะไป
ถ้ามีโอกาสมีจังหวะยังไงก็ไปค่ะ แต่ว่าให้เขาใช้เวลากับแฟนคลับเขาให้เต็มที่ก่อน
อืม อยากจะอวยพรอะไรเขาผ่านสื่อไหมคะในปีนี้วันเกิดของคุณเข้ม
ได้ค่ะก็วันเกิดเข้มปีนี้นะคะ
อืม
มุกก็ขอให้เข้มมีความสุขมากๆ ก็ดูแลตัวเองแบบนี้ตลอดไปนะคะ ค่อยๆ ไม่ต้องค่อยๆหรอกดีขึ้นแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่นิสัยแบบนี้ตลอดไป เป็นคนที่น่ารักกับทุกๆคนแบบนี้ตลอดไปก็ Happy Birthday ค่ะเข้ม